คลิปนี้ทำเพื่อบันทึกปรากฏการณ์ BAMBAM ที่จะเป็นศิลปินชายเดี่ยว kpop คนไทยคนแรกที่ได้ขึ้นโชว์ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ด้วยการจัด Encore คอนเสิร์ต Area 52 สำหรับปิด World Tour ของตัวเอง เริ่มจากวันที่ 12 กรกฎาคม 2566 ประกาศกำหนดการ จัดแสดงคอนเสิร์ต 2023-2024 BAMBAM The First World Tour ในชื่อ Area 52 มีทั้งหมด 14 ประเทศ 17 เวที เริ่มจากประเทศเกาหลีที่เป็นบ้านเกิดของ GOT7 และ BAMBAM โดยที่ประเทศไทย ญี่ปุ่น และเม็กซิโกมีการแสดงประเทศละ 2 รอบ โดยรายละเอียดเพิ่มเติมคือที่ญี่ปุ่นได้เพิ่มเพลง Angel เข้ามาในรายชื่อเพลงที่ใช้แสดง และหลังจากทัวร์เอเชียได้เพิ่มเพลงใหม่ออกมาแสดงเป็นครั้งแรกชื่อเพลง Thank You Come Again ทั้งนี้ได้มีการยกเลิกทัวร์ในทวีปอเมริกาสาเหตุเพราะ BAMBAM บาดเจ็บที่ข้อเท้าต้องการเวลาในการพักฟื้น การทัวร์จะสิ้นสุดลงวันที่ 26 มีนาคม 2567 ระหว่างนั้นในวันที่ 12 มีนาคม ได้มีภาพแสดงถึงสนามราชมังคู่กับชื่อคอนเสิร์ต Area 52 และตามด้วยการเปิดแถลงข่าวการจัด Encore คอนเสิร์ตที่ประเทศไทย บ้านเกิดของ BAMBAM โดยจัดที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน สถานที่จัดคอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุดของไทยในตอนนี้ กำหนดวันจัดงานคือวันที่ 4 พฤษภาคม 2567 หลังวันเกิดของ BAMBAM 2 วัน โดยผู้จัดคือไอมี่ได้ออกไทม์ไลน์กำหนดการต่างๆ จนถึงวันจำหน่ายบัตรคือวันที่ 6 เมษายน 2567 ที่ออกมาพร้อมผังที่นั่งราคาและผลประโยชน์ที่ผู้ชมจะได้รับ ในวันจำหน่ายบัตร 6 เมษายน บัตรที่นั่งได้มีการจับจองหมดภายในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมง วันที่ 11 เมษายนได้วางจำหน่ายกางเกงช้างที่ออกแบบพิเศษให้มีแถบรูปช้างขาวดำสลับกับแถบเส้นสีแดงที่เป็นสัญลักษณ์แทนตัวย่อของ BAMBAM และหมดลงอย่างรวดเร็วจนต้องเปิดจองรอบ 2 ต่อไป รวมทั้งมีการลุ้นบัตรชมการแสดงจากสปอนเซอร์อีกเช่น เบอร์ดี้คาเฟ่ พัดลมฮาตาริ โทรศัพท์เสี่ยวมี่ บะหมี่สำเร็จรูป สินค้าลิขสิทธิ์ของ BAMBAM Area 52 ที่รอกันที่สุดต้องเป็นน้ำเก๊กฮวยบีเบียที่เคยเกริ่นไว้ สุดท้ายกิจกรรมที่แฟนคลับร่วมกันทำอีกอย่างคือการนับวันถอยหลังจนถึงวันแสดงคอนเสิร์ต Encore ณ วันบันทึก 16 เมษายน 2567 นับถอยหลังอีกเพียง 18 วันก็จะถึงวันที่รอคอยปรากฏการณ์ BAMBAM